อ๋อเขาเจ็บก่อนแล้วนี่
แต่ว่าราสมุส ฮอยลุนด์แล้วก็คริสเอริกเซนเนี่ยเจ็บตั้งแต่เกมล่าสุดแล้วที่แมน
ใช่
อืม
ยูคว้าชัยเหนือลูตัน
โอ้
1-0 แล้วก็เล่นไม่จบ 90 นาทีนะคะ
ไม่ต้องตื่นเต้น
ล่าสุดทั้งสองคนถอนตัวออกจากทัพทีมชาติโคนมเดนมาร์กแล้วเป็นที่เรียบร้อย
อ่า
เพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บนะคะ ซึ่งอาการบาดเจ็บเนี่ยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการณ์แล้วนะ
ครับ
ว่าทั้งสองคนอาการเจ็บเป็นอย่างไรจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะคะ
เป็นไง
อย่างคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยบาดเจ็บที่หัวเข่าเพราะว่าในจังหวะนั้นมันเหมือนลื่นแล้วพลิกไปเองอะเนาะ
อืมอ๋อ
บาดเจ็บที่หัวเข่าจะต้องพักประมาณ 1 เดือน
อืม
พักประมาณ 1 เดือนนั่นหมายความว่ากว่าจะกลับมาได้ก็อาจจะช่วงกลางเดือนธันวาคม
ใช่
แต่ว่ากรณีของราสมุส ฮอยลุนเนี่ยแค่กล้ามเนื้อตึงเฉยๆนะคะ
อืม
น่าจะกลับมาช่วยทีมได้ก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายนนั่นหมายความว่า
โอ้นัดเดียว
เกมกับ เอเวอร์ตันจะไหวหรือเปล่าแต่ถ้าเกมกับเอเวอร์ตันไม่ไหวเกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เจอกับกาลาตาสรายก็น่าจะกลับมาทัน
อืม ก็น่าจะมาละอืม
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนแมนยูแล้วกันเพราะบอกว่าไม่อยากจะฝากความหวังไว้กับกองหน้าจอมข้ามบอลอย่างอองโตนี่มาร์กซิยาล
นี่คือเป็นฉายา
ฉายาใหม่
กองหน้าจอมข้ามบอล
เพราะว่าเกมที่ผ่านมาลงมาแทนฮอยลุนแล้วก็กระโดดข้ามบอลวิ่งข้ามบอล
อืม อ๋อโอเควิ่งหลอกใช่ไหม
เขาหลอกเขาไม่รู้เขาหลอกตัวเองหรือเขาหลอกคู่แข่ง
ไอ ไอคู่แข่งคงงงอ่ะมึงวิ่งข้ามอะไรของมันวะ
เออ แล้วบอลไปถึงใครอ่ะเพื่อนเพื่อน
บอลไม่ไปถึงใครเลยบอลอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
อ้าว
แค่ข้ามเฉย
เหรอ
คือนักเตะลูตันครองบอลอยู่มาเซียวอะ
ๆ
ทำท่าเหมือนจะมาแย่ง ไอ้นักเตะลูตันคนนั้นเนี่ยทำใจว่าอาจจะกำลังจะเสียบอลแน่ๆละไปไปมามาเซียววิ่งข้ามบอลซะอย่างนั้น
ใช่ใช่
เออคือสร้างความตะลึงให้กับแฟนบอลทั่วโลกเลย
สร้างความตะลึงสร้างความตก
พี่
เออ
ตะลึง
กุย
ฮะ
ทำไมคุณหัวเราะอร่อยขนาดเนี้ย
ชอบชอบพี่ชอบแต่ว่าพี่เชียร์มาซิยาเพราะว่าเขาเปิดตัวเขายิงลิเวอร์พูลไงจำได้ไหมจำได้ใช่ไหมยิงสองลูกอ่ะ
จำได้จำได้ทำไมจะจำไม่ได้
เออแล้วรู้สึกว่าฮอยลุนกว่าจะกลับมาก็นู่นเลยนะเออ
เฮ้ยฮอยลุนแป๊บเดียวเดี๋ยวสิ้นเดือนก็กลับมาแล้ว
ฮอยลุนกลับมาสิ้นเดือนกลับมาแล้ว
เออสิ้นเดือนกลับมาแล้ว
สิ้นเดือนนี่คือมันหมายความว่าเกมกับเอเวอร์ตันอาจจะลงไม่ได้ไง
ไม่เป็นไรเกมเดียวก็
เออ
แต่ว่าเกมขับโคเป็น
เดี๋ยวใช้ เดอะเฉยนี่แหละ
กาลาตาสลายสิเฉย
เดอะเฉยใช้เดอะเฉยนี่แหละเชื่อพี่
ไม่แน่ดีไม่ดีอาจจะขยับแรชไปยืนหน้า
อืม
เออบางคนเขาเรียกเดอะเฉยไงไอ้เจ๊ดำนี่มันเรียก
เดี๋ยวเฉยเดี๋ยวเฉย
อองโตนี่เดอะเฉยมาซิยาว
เพราะหน้าเฉยตลอดเวลา
อืม มันไม่เฉยมันเฉยเลยอ่ะ มันเฉยชาคือแบบไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวเลยทีมตามหลังแต่ก็ไม่คึกคักไม่อะไรเลย
เออ เออสไตล์
มันมีเกม
เออนะ
เขา
หนึ่งที่เขาคึกคักจำได้ไหมจำเกมที่เขายิงแฮตทริกได้ไหม
อ่ามีเหรอ อ๋อมีด้วยเหรอ
มีเกมหนึ่งประมาณยุคของโซชาประมาณ 2-3 ฤดูกาลที่แล้วแล้วพิชชี่จำได้ว่าเป็นวันที่พิชชี่เห็นรอยยิ้มของอองโตนี่มาร์คซิยาลมากที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยเห็นเขามาเลยอะแล้วกล้องจับไปทีไรก็นั่งเงี้ย
เหรอ โอ้ อื ม
แล้วฟันก็สวยนะทำไมไม่รู้จักยิ้ม
ยิ้ม อ่า
ทำหน้านิ่งอยู่ได้
ก็บางทีบุคลิกคนน่ะนะเขาอาจจะยิ้มไม่เก่งแล้วไปบังคับให้เขายิ้มอีกนะ
รอลุ้นแล้วกันว่าฮอยลุนหวังว่าจะกลับมาช่วยทีมในเกมกับเอเวอร์ตันทัน
นี่ แมนยูไนเต็ดที่เขาสั่งนักเตะถอนตัวหรือเปล่าเนี่ยถอนทุกคนเลยเนี่ยดาโลก็ถอนอีก
ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยๆไล่เลียงไป ดาโลเนี่ยเขาถอนเพราะว่า คุณแฟนสาวของเขากำลังจะคลอดลูกอันนี้ฟาบริซิ
อ๋
เออ
โอโรมาโนรายงานออกมาว่ากำลังจะคลอดเขาไปดูใจคุณภรรเมีย
อ ดูใจ ฟังดูใจมันดูแปลกๆนะเออ
ไปดูแลคุณภรรเมีย
อืม
ไปดูแลคุณภรรเมียหน่อยนะคะก็ถอนตัวออกจากทัพโปรตุเกสแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่โปรตุเกสเองเนี่ยเขาสถิติดีไง
เขา ลอยลำไปแล้วนะ
8 เกมชนะ 8 เกมรวดถ้าชนะอีก2เกมนี้ก็คือ10
ใช่
เกมรวดอ่ะ
หลังๆเราเห็นบ่อยชนะรวด100%เนี่ยแต่ก่อนไม่ค่อยเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
อืม
ไอตอนยูโร 92 ที่ ฝรั่งเศสชนะรวด 8 นัดในรอบแบ่งกลุ่มรอบคัดเลือกอ่ะนั่นถือว่าฮือฮามากนะ
ค่ะ
อืม
แต่หลังๆถ้าเราสังเกตดูอะชนะ 100% ในรอบคัดเลือกมีบ่อย
อืม
มีเรื่อยๆมีแทบจะทุกทัวร์นาเมนต์เลยนะครับ
ดาโลเห็นงี้เนี่ยในนามทีมชาติโปรตุเกสเขาเป็นตัวหลักนะครับ
ก็
ตัวหลัก
อุ้ยกับแมนยูเขาเป็นตัวหลักค่ะเขาลงสนามบ่อย
เออ
เออ
นี่
วานบิสซาก้าเจ็บไง
ลงเล่นแล้ว 16 นัดในทุกรายการฤดูกาลนี้นะคะแล้วในฤดูกาลนี้แมนยูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็
เออ
12 เกมแล้วใช่ไหมมียูฟ่าแชมป์เขา
อืม
เล่นต่อเนื่องแหละ
ก็ลงเล่นเกือบจะทุกเกมนะ
เล่นต่อเนื่อง
แต่ว่าแฟนแมนยูก็บอกว่าอ้าวดาโลถอนตัวเจ็บไม่ได้เจ็บนะคะ
เออ
อ่า
ไปดูแลคุณภรรเมีย
ดูแลดูแลถูกต้อง
อ่ะ มองอีกแง่หนึ่งสำหรับแฟนบอลแมนยูก็อย่างน้อยดาโลก็ได้พักแข้งพักขาไป
ได้พักได้พักใช่ใช่
นะฮะและโปรตุเกสก็เข้ารอบไปแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรไม่ได้
ไม่ซีเรียส
แต่ละ
ซีเรียส
รายชื่อนักเตะเจ็บแมนยูเนี่ยถ้าไม่นับรวมเอริกเซนไม่นับรวมฮอยลุนเนี่ยนะคะมีลิซันโดมาติเนสลุคชอมาลาเซียจอนนี่อีแวนส์กาเซเมโรอามัดดิยาโลอารอนวาบิซาก้า
นี่มันตัวรับทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ตัวรับล้วนๆเลยนะ
ก็เลยเสียประตูบ่อยไงพี่
อืมแต่ว่าถ้าตัวรับพวกนี้กลับมาก็เสียบ่อยนะพี่ก็เห็น
อืมนะ อืมคือตอนนี้ต้องลุ้นให้ลิช่ามา หลายคนก็วิเคราะห์กันว่าพอลิช่าหรือว่าลิซันโดรมาร์ติเนสเจ็บเนี่ยมันมีผลเยอะ
หนูขออีกหนึ่งคนลุคชอ
เออ ลูกชอด้วยเออ
หนูว่าฤดูกาลที่แล้วที่ทำให้แรชฟอร์ดโชว์ฟอร์มได้ดีอ่ะเพราะเขาประสานงานขึ้นลงกับลุคชอได้ดีไง
อืม
มีคนช่วยเติมมีคนช่วยเปิดมีคนช่วยจ่ายมีคนทำชิ่งแต่พอไม่มีลุคชอแล้วอ่ะ
อืม
อืม
แรชเล่นกับดาโลอย่างเงี้ย
อืม
เล่นกับเลกิลอนเงี้ยมันก็อาจจะจูนกันไม่ติด
ไม่ work เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์ปัญหาวารานอีกคนใช่ไหม
ใช่
เหมือนจะมีปัญหากับโค้ชอีกนะครับ
ใช่
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา